กับเขา
เรากับเขา เออเนาะ
ครับ เจ้าลงคลิปเจ้าได้เลย
เดี๋ยวผมสิถ่ายเรากับเขาให้เบิ่ง
ครับ มาคนเดียวก็มีเพื่อน
มีเรากับเขา <laughs> มาแล้ว มาแล้ว อะ
ทางแม่ ทางหลังเจ้าแม่ ทางข้างแม่
นี่บ่
ครับ แม่น
โอ้ มีเรากับเขา เอา
แม่น
ถ่ายเรากับเขาก่อน
เจ้าหมุนกล้องไปแล้ว
เออ หมุนกล้องเห็นหน้าก่อน
เจ้าข่อยถ่ายให้บ่
บ่เป็นหยังครับ ได้แล้ว ผมเฮ็ดคลิปอันนั้น เออ มีเรากับเขา ก็ว่าปะ
ครับ
พี่
ครับ
ถ้าใครเหนื่อยก็กินรังนกได้นะครับ
ที่ไหนล่ะ
มีรังนกอยู่ครับ
อ๋อ นี่ นี่ นี่
รังนกแท้นี่
นี่รังนกแท้นี่
ครับ อันนี้บ่ต้องสกัด มีทั้งขี้
อันนี้รังนกแท้เพิ่นว่า
ใครเหนื่อยเอาไปบำรุงได้เหรอ
มีฮอดขี้ สดๆ ร้อนๆ เดี๋ยวสุดยอด รังนกธรรมชาติ
รังนกแท้ครับผม
รังนกแท้ ปึ๊บปึ๊บ ผมลงบันไดนี่ แล่น แล่นบ่ได้นะ
เอาลงบันได เดี๋ยวเพิ่นคือถ่ารอต้อนรับให้เฮาบาด
เพิ่นถ่าทีมเพิ่น
โอ้ นึกว่าเพิ่นถ่ารอต้อนรับให้เฮา
โอ้ ทีมเฮาแล่นลงพุ่น โอ้ย เก่งแท้วะ โอ้ บักนี่แม่
อันนี้ถ่ายทางขึ้นบ่
แม่นครับ ทางขึ้นครับ
อ๋อ ตอนที่เฮาขึ้นเนาะ
ครับ แม่น นี่ อันรูปตอนยามฝนนี่ทางลงนี่ เห็นบ่ บันไดข้างหน้านะครับ
พุ้นน่ะ ลึกๆ พุ้นน่ะ เห็นบ่
เบิ่งรูปยามฝนนำข่อย
เออ นะ เออ งาม
นี่ แท้ นี่ตรงบันไดนี่เด้
เบิ่งนี้เนาะ
แม่นครับ
รูปงาม เขียวงามอย่างดีเลย
ครับ
พุ้นน่ะ มีอันนั้นหอยอยู่
โอ้ ระวังเด้อ
เดี๋ยวผมสิถ่ายรูปให้เบิ่ง ปึ๊บ พุ้นน่ะ รูปทางพุ้น
ไปเบิ่งอันนี้บันไดแดงนั่นตัวนั้น
หันหน้าไปเลย
อันนี้บันไดตัวนั้นเนาะ
ครับ ยามฝน งาม ลื่นกันเด้ ต่างกัน
นี่เนาะ
หินเลยครับ อยู่ที่แต่ต้นไม้ครับ
เพิ่นทางพุ้นงาม
แต่ว่าเสียอย่างเดียว เฮาจะบ่เห็นหิน
เออ
มีแต่ต้นไม้
ไอ้ต้นไม้คุ้มมันบ่
ครับผม
ครับ
หน้าฝนต้นไม้มันหลายเนาะ ต้นไม้คุ้ม
ตรงนี้ก็คล้ายๆ ก็มีสร้างมาลัก